สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกมนี้อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาไล่ฉากจบอีกนะครับ ก็ยังเหลือฉากจบ ปานกลาง น่าจะปานกลาง ใช่ เพราะว่าเรา ทำเกือบหมดแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับนะครับนะฮะนกเราอย่าไปสนมัน เพราะว่าเราทำจบแล้วนะครับ นะฮะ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  โพเป็น มากินแมลงมาแมลงวัน โลกนี้มันช่างโหดร้าย แมลงวันกิน รีจบไปก็จะพระเจ้าเป็นวิครีมสตรอเบอรี่ นี่อันนี้ เพราะว่าจำได้ไหมว่าอันนี้ เอาอย่างวะ เดี๋ยวดูก่อนมีอันไหนที่ยังไม่เอา ขนมปังขนมปังขนมปัง แล้วก้อนสามมันอย่างนี้ล่ะเราได้ยัง สามอัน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 เราได้ยังวะ โอเคเราได้แล้วนี่อะไรวันนี้เอาขนมปัง อ้าว แซนด์วิชไม่โอ้ย เป็นเมล็ด กระถาง รดน้ำมันอย่างดี ร่อง แล้วก็กรรไกร ตัดมาเลย ตัดมาเลย ดมสูตร โอ้ ไม่เป็นเมล็ดเหล็กแล้ว เกมนี้ภาพสมจริงมากจริงๆ เขาเอา Photoshop นี่จริงๆเขาเอาแปะเอา ภาพสมจริงมากภาพจริงเลย ชึบ แบงบานบลิงทับ ลูกยิ้มลูกยิ้ม คุณก็คงเดา เอาให้มันมีสมอง เดี๋ยวนี้เราได้ยัง เอาค้าง เราได้สะสมโอ้เราได้สะสมอันแล้ว นี่อันนี้อันนี้ โอ้ยค้าง อ้าว อย่าบอกนะว่ามันกลายเป็นเมล็ดอีกแล้ว ไม่รู้วันนี้ EP นี้ผมจะไล่ฉากจบหมดไหมนะ แต่ว่า EP ที่ 5 ต้องไล่ฉากจบหมด หรือไม่อะ โอ้โคตรแหลกเลย อ๋อหมีเอาหมี นี่เราอันนี้ กล่องนะครับ นี่ เราเดี๋ยวเราเอาหมีว่ามันจะมีอะไรกับไม่อะไรหรือเปล่า หมี กอด ให้มันรักให้มันรัก รัก เราจะกดดิสไลค์นะครับ โอเคหมีไม่ได้ อะไรวะลืมแล้วลืมแล้ว ลืมแล้วลืมแล้ว ก็ สีเทียน นะครับโอ้นี่คือสีเทียน นี่รังผึ้งรังผึ้ง รังผึ้งเราเอาหมดอย่างวะเดี๋ยว ช้าจังเลยเว้ย นี่มันชอบแหลกครับ นี่ รังผึ้ง เรายังไม่ได้เอาอันนี้อันนี้อันนี้ กลายเป็นเมล็ดโอ้ยเกม น้องผึ้ง
เสียงดัง
นะครับ
พึ่งเหรอ
นะครับ นกน้อยเอาเฮ้ยไม่เอาไม่เอานกกู ไงก็เล่นนกละช่างมันเถอะ น่าใครอะ จุดจบที่เป็นเมล็ดเร็วที่สุดน่าจะเป็นคุณไอศครีมแหละ ขายไอศครีม เย้ กระถางครับ นี่ ใจ แมงมุมขยุ่มหลังคา ครับ ตัดเรียบร้อย บรอกโคลี อ๋อเฮ้ย นี่ไง จีสเกสิบูม ตะกี้ค้างนี่เค้กกับจรวดเรายังไม่ได้ เราจะเลือก อะไรดี เฮ้ย เราจะเลือกเค้กละกัน เฮ้ยค้างโอเค อ้าวมันเกี่ยวอะไรกับเค้กเนี่ย ค้าง ปัญญา แมงมุม บรอกโคลี ดินสอมาลบ นะครับ จรวด โอ้เป็นเมล็ด I don't know. ชิป ตัดทิ้ง บรอกโคลีเหมือนเดิม ดินสอ โอ้อันนี้เราได้แล้ว บรอกโคลีน่าจะเคลียร์นะครับ บรอกโคลีน่าจะเคลียร์หมดแล้ว แมงมุมโอ้แมงมุมเราก็น่าจะเคลียร์ ตี อ๋อ นี่หนทางสู่ดิสไลท์ ดิสไลท์เพื่อหาฉากจบ กลับมาเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ดูนะครับ เราได้เท่าไหร่แล้ว ภาพไม่ดู เหลือ1 2 3 4 5 6 7เหลืออีก7ฉากจบ ภาคนี้คงน่าจะเหนื่อย ภาคอื่นคือแต่ว่าภาคที่5จะเร็วหน่อยครับ โอเคแล้วก็สำหรับเกมนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับไปก่อนแหละบาย